การกู้เงินเหมือนการใช้ไม้ค้ำยันสำหรับต้นไม้ที่กำลังเติบโต ใช้มันอย่างถูกต้อง คุณจะเติบโตได้เร็วและแข็งแรงกว่า คำพูดนี้ทำให้เห็นว่าการกู้เงินเป็นตัวช่วยที่ทรงพลัง ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว และการมองเจ้าหนี้เป็นเพียงแหล่งเงินทุน มันเชยไปแล้ว นักธุรกิจที่ฉลาดจะมองเจ้าหนี้เป็น partner ที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจได้มากกว่าแค่ตัวเลขในบัญชี ความสัมพันธ์ระหว่างธุรกิจกับแบงก์เป็นเหมือนความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน ธุรกิจของคุณต้องการเงินทุนเพื่อเติบโต แบงก์ก็ต้องการลูกค้าที่แข็งแกร่งเพื่อสร้างผลกำไรและดอกเบี้ยเป็นการตอบแทน แบงก์สมัยนี้มีบริการมากกว่าการแค่ปล่อยเงินกู้ มีบริการเกี่ยวกับ Cash Management การเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารเงินสด มีการอบรมแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับเจ้าของธุรกิจ เราลองมาเปลี่ยนมุมมองจากการที่คิดว่าแบงก์อยากได้แค่ดอกเบี้ย หรือเป็นแค่แหล่งเงินทุน แต่เป็นคนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของเรา เป็นหุ้นส่วนในความสำเร็จ และเมื่อนั้นเราจะพบว่าเราไม่ได้แค่กู้เงินอย่างเดียว แต่เรากำลังร่วมลงทุนกับ partner ที่แข็งแกร่ง ที่มีทั้งเงินและมีความฉลาดทางการเงิน พวกเขาจะทุ่มเททรัพยากรและความเชี่ยวชาญ เพื่อช่วยให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จ เพราะจริงๆแล้วแบงค์ที่ให้เรากู้เงิน เขาก็อยากให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจ นั่นมันแปลว่าเขามีโอกาสที่จะได้เงินคืน พร้อมผลตอบแทนที่ดี